แปด หนึ่งหกห้าเจ็ดนะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด อ่า ใครมีอะไรจะ ว่ากันก็ เชิญนะครับ วันนี้ใครจะเป็นสายแรกนะ สายแรกนี่สำคัญนะ ถ้าสายแรก ออกมาแบบป่วนๆแล้วที่เหลือก็ว่ากัน อีกแบบเลย อ่ะคุณโอ อ่าสายหลุด คุณนุชสายห้าคุณนุช คุณนุช เดี๋ยวรอสัก
อาจารย์คะรบค่ะรบกวนถาม ช่วงน้ำท่วมพอดีป้องกันบ้านด้วยการยิงซิลิโคน เยอะมากคราวนี้ตอนตอนนี้ปัญหาว่าจะเอาออกยังไงคะ
อ้าว ทำไมล่ะ
มันแกะยากมาก
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าไปยิงตามประตูไม้ประตูอลูมิเนียมเนี่ยทุกร่อง มันมีวิธีที่จะเอาออกง่ายๆไหมคะว่าตอนนี้คือเอาออกยากมาก
ออกยากมาก
ใช่มีมีผู้แนะนำ
อ๋อหาคนแนะนำว่าจะเอาซิลิโคนออกยังไง
ออกได้ยังไงคือคิดว่าหลายๆคนคงเจอปัญหานี้เหมือนกัน
อืมอันนี้ไม่เอาออกได้ไหม
ก็คือมันคือตอนนี้ก็ใช้วิธีเอาคัตเตอร์กรีดแล้วมันก็
ไม่ไม่เอาออกได้ไหม
อ๋อไม่ออกมันก็น่าเกลียดสิคะอาจารย์ก็คือแบบอย่างประตูไม้เนี่ยมันคือเราก็ยิงทั้งหมดเลย
โอ้
อือฮะแบบมีร่องร่องทุกร่องเราก็กลัวจะน้ำเข้าเราก็ยิงใหญ่
โอ้ เอาตกลงเข้าไหมน้ำ
ไม่เข้าค่ะโชคดีมากค่ะ
โอ้น้ำไม่เข้านะ
แต่ก็ไม่ทราบว่าที่ยิงไว้นี่มันได้ผลหรือเปล่าเพราะเอิญน้ำมันขึ้นไม่อยู่
<laughs> น้ำไม่เข้าก็เลยไม่รู้ได้ผลป่ะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่บอกว่าได้ผลหรือเปล่า
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟัง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
คุณโจคุณโจสายสี่คุณโจโจครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
เชิญครับ
อาจารย์ปรึกษาหนึ่งเรื่องครับ
ว่า
เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้ากลางเดือนครับ
อืม
ผมจะไปอินเดียครับอาจารย์ครับ
โอ้ไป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 เมืองไหนล่ะ
อันนี้ เอ่อ ไวแซกครับ
ฮะ
ไวแซกมัสน่าจะเป็นไม่เชนไนก็มัสดาร์นะครับ
อ๋อ ไม่เช่น
คือทีนี้ผมอยากปรึกษาอาจารย์ว่าวีซ่านี่ทำยากไหมครับ
อ๋อไม่ยากไม่ยาก
แล้ว สถานทูตอยู่ที่ไหนครับอาจารย์ครับ
สถานทูตอินเดียอยู่ที่ไหน
ครับ
เออไม่รู้ เพราะเวลาไปอินเดียนี่ก็ให้ทัวร์เขาทำให้อ่ะ
อ๋อครับผม
ไม่เคยไปขอเอง
อ๋อ
เออ โทรศัพท์ไปถามทัวร์ที่เขา จัดไปสังเวยอะไรพวกนี้ดู
เขามีเขามีรับจ้างทำด้วยใช่ไหมอาจารย์ครับ
ไม่ต้องจ้างเราก็ไปทำเอง
อ๋อแล้วก็
เออตอนนี้มันต้องต้อง
เดี๋ยวสละเวลาไปทำใช่ไหมครับ
เออมันต้องดูว่าเขาต้องการเอกสารหลักฐานอะไร
อ๋อครับผมแต่ไม่ยากใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เออ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
อ๋อครับผม
อ้าว
ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
คุณเบนซ์คุณเบนซ์เบนซ์
ครับสวัสดี
สาย
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
เชิญครับ
อาอาจารย์ที่ผมโทรไปคุยวันนั้นเรื่องมะขวิดอาจารย์จำได้ไหมเอ่ย
จำได้จำได้
ครับเป็นไงอาจารย์เต็มห้องเต็มเต็มเรื่องครับสบาย
อ๋อเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
<laughs> แล้วอาจารย์เป็นไงบ้างครับไปเที่ยวมาเห็นเสียงดูแย่ๆเลย
เออก็เหนื่อยสิ
เหนื่อย
เออไปเที่ยวคนอื่นเขาไปเที่ยวแล้วเขาคนเที่ยวอ่ะไม่มันไม่เหนื่อยเท่ากับคนพาเที่ยวอ่ะ
<laughs> อ๋อแล้ว
ก็ต้องดูแลให้เรียบร้อย
อ๋ออย่างอย่างว่านะครับ
ไม่ให้มี บาดอะไรนะเจ็บป่วยอาหารการกินที่พักที่นอนอะไรให้มันเรียบร้อย
อ๋อ
แล้วก็ต้องพาชี้ชวนดูตรงนั้นน่าสนใจตรงนี้น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วแล้วอากาศเป็นยังไงบ้าง
อากาศก็ดีอากาศไม่ร้อนเที่ยวนี้ไปไม่ร้อนเออ
ไม่ร้อน อ๋อ
อย่างน้อยก็เหงื่อไม่แตกมาก
ก็ดีนะอาจารย์ไม่งั้นแย่กว่านี้กันนะครับ
ใช่ถ้าร้อนถ้าร้อนด้วยก็อย่าลำบากนะ
อ๋อ
ร้อนร้อนแล้วคนไปเที่ยวด้วยก็หงุดหงิด
อ๋อ
อ่าหงุดหงิดเดี๋ยวก็มาลงที่ผมสิ ใช่ไหมแต่โอเคโอเคไม่ร้อนไม่ร้อน
อ๋อ โอเคครับอาจารย์นั้นดูแลสุขภาพแล้วกันครับส่วนกายสายอื่นครับสวัสดี
ครับ ได้ครับขอบพระคุณนะ อ้าวอ้าวคุณสุชาติสายห้าสุชาติ สุชาติ
ฮัลโหล
เชิญครับ
ครับเออ ผมอยากจะถามเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ
อ่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ
อ่า คือคือผมได้ขายบ้านและที่ดินไป
อะไรนะ
ผมได้ขายบ้านและที่ดินไปนะครับ
โอ้
ทีนี้ ผมอยากทราบว่าเออ ผมจะขอคืนภาษีตรงนี้ผมต้องยื่นประเมิน
ขอคืน
ครับขอคืน คือตอนนี้ผมผมไม่ได้รับราชการแล้วนะครับ
แล้วเคย โอ้
ครับ
แล้วมีรายได้
ครับไม่มีรายได้เลยครับ
โอ้ ขอคืนแล้วโดนหักไปเท่าไหร่ล่ะ
โดนหักไปก็ล้านครับ
เท่าไหร่นะ
ประมาณสามสามหมื่นนะ
อ๋อสามหมื่น
ครับ
โอ้ไม่รู้ว่ามันเขาคำนวณอะไรยังไง
ทีนี้ถ้าผมจะขอยื่นประเมินขอคืนภาษีได้ไหมครับ
ยื่นอะได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้คืนไหม
อ๋อครับก็
ก็ลองยื่นดู
คงจะ คงจะมีส่วนลดส่วนอะไรนะ
อ่าลองยื่นดู
ยื่นดูได้
อ่าลองยื่นดูขายขายทรัพย์สินไปเท่าไหร่ล่ะ
หลายเป็นล้านกว่าบาทนะครับ
ล้านกว่าบาทโอ้ อืมน่าจะได้คืนนิดหน่อย
นิดหน่อยครับ
อ่าก็ลองดู
ครับ
ครับก็เอาใบที่เป็นใบ
โอเค
เอ่อของกรมที่ดินที่เขาหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้อะ
เออ มันมันต้องมี มีอะไรสัญญาที่ขายด้วยหรือเปล่า
ไม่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 ต้องใช้มันมีใบของกรมที่ดินที่เขา
อ๋อเป็นเป็นใบเสร็จนะ
อ่าใบเสร็จนั่นอ่ะอ่า
อ๋อได้
อ้าวอ้าวอ้าว
โอเค
คุณกรณ์
ขอบคุณมากนะครับ
ครับคุณกรณ์สายสี่คุณกรณ์ครับกรณ์ฮะ
ฮะ
สวัสดีครับอาจารย์
เชิญครับ
สบายดีนะครับ
ไม่ค่อยไม่ไม่
อาอยากจะบอกว่าสถานทูตอินเดีย
ไม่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 ค่อยสบายเท่าไหร่ยังเหนื่อยอยู่
ไม่เที่ยวกลับมาเลย
เอออะไรไงอ่ะ
ธรรมดาธรรมดาครับไปออกกำลัง
เอออ่ะแล้วไง
สถานทูตอินเดียนะครับอาจารย์จะอยู่ซอยประสานมิตรนะฮะ
ครับ ประสานมิตรนะสุขุมวิทเท่าไหร่
สุขุมวิทยี่สิบสามครับ
สุขุมวิทยี่สิบสามเข้าไปลึกไหม
เข้าไปลึกไหมเกือบจะถึงเอ่อแถวแถวหลังแกมมี่อ่ะทำรู้กันได้อ่ะ
อ๋อ
ทางเข้าประสานมิตรเลยนะฮะ
อโศก อ๋ออ้าว
คือมันจะผ่านสี่แยกชิโนไทยด้านหลังใช่ไหมมันซอยอ่ะ
เออ
พอผ่านสี่แยกไปก็อีกประมาณสักร้อยเมตรหรือไงอยู่ขวามือละ
อ๋อ โอเคโอเคอ้าวอยู่แถวอโศกว่างนั้นเถอะ
อ่าอโศกมันยี่สิบเอ็ดนะฮะ
อ๋ออโศกยี่สิบเอ็ดนะซอยยี่สิบสามนะ
ครับ อันนี้ยี่สิบสามมันจะทะลุ
เอออ้าว
ชิโนไทยก็ได้ถ้ามาจากทางด้านเพชรบุรีหรืออะไร
เอาไปไรเอาเอาว่าเอาว่าสุขุมวิทยี่สิบสามดีกว่าง่ายดิ
อ่ะ ถูกต้องครับครับ
<coughs> อ้าว
ครับแค่นี้นะครับอาจารย์สวัสดีครับ
อ้าวได้ครับขอบพระคุณ คุณ สมศักดิ์สายสามสมศักดิ์สมศักดิ์ครับ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
ครับอาอาจารย์ที่เขาจะถามเรื่องปัญหาแก้ซิลิโคนอาจารย์
เออ
เอาน้ำมันสนน่ะมาพอกเลยน้ำมันสนน่ะมาทาตรงแนวซิลิโคนน่ะ
เออ
แล้วเดี๋ยวมันมันจะร่อน
เออ
คือมันแก้ปัญหาง่ายๆเลยไม่ว่าไม้ไม่ว่าอะไรนี่มันจะร่อนออกมาเป็นเส้นเลยครับอาจารย์
โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
อ่าแล้วก็สถานทูตอินเดียนะตะกี้พี่คนนั้นเขาบอกแล้วอ่ะ
เออ
สังเกตง่ายๆถ้ารู้จักปีกษัตริย์จะอยู่เยื้องกันนะครับ
โอ้อ้าวอ้าว
ครับผมสองเรื่องครับอาจารย์สวัสดีครับ
คุณอีกสมศักดิ์หนึ่งสายห้า ไม่อยู่คุณวรวุฒิสายสี่วรวุฒิวรวุฒิ
สวัสดีครับอาจารย์วรวุฒิครับผม
อ่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วมะขวิดคุณอ่าขอบคุณมากขอบคุณมากหอมดี
เรียบร้อยนะอาจารย์นะตอนนี้ขึ้นขึ้นรถกลับมา ครับโอเค
เออ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
อ้าวอ้าวอ้าวอ๋อนี่โทรมาเพื่อ
ครับ
confirm ว่าได้รับมะขวิดจากคุณวรวุฒิเรียบร้อยแล้วอ้าวนะฮะ คุณจิรายุสายสามคุณจิรายุครับจิรายุครับ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
เชิญฮะ
ครับพอดีเอ่อที่คนถามถึงเอ่อทำวีซ่าอินเดียครับ
เออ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 
อ่าอยู่อาคารก๊าซเฮาส์นะครับ สมมุติว่าเราออกมาจากแยกอโศกใช่ไหมครับเลี้ยวซ้ายไปประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
เออ
อ่าอยู่ไม่ได้ทำในสถานทูตนะครับเพราะผมเพิ่งไปอินเดียกลับมา
เอ่อทำที่เอ่อสถานกงสุลเขาว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ฮะเขาแยกออกมาจากกงสุลครับ
โอ้อ้าว
ชื่ออาคารก๊าซเฮาส์นะครับ
อาคารกลาสเฮาส์อยู่ริมถนนเลยนั่นล่ะ
อยู่ริมถนนเลยฮะ ด้านล่างจะเป็นอ่าธนาคารธนชาตินะครับ
เออแล้วมันอยู่ชั้นไหน
ชั้นสิบห้ามั้งครับ ชั้นสิบห้าชั้นสิบห้า
ชั้นสิบ ชั้นสิบห้าแล้วแล้วต้องเตรียมเอกสาร
ส่วนแบบฟอร์มส่วนแบบฟอร์มนี่อ่า search ในอินเทอร์เน็ตนะฮะ แล้วก็หาดาวน์โหลดแบบฟอร์มที่นั่นอ่าแบบฟอร์มในอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ
แล้วกรอกก่อนให้เรียบร้อย
ใช่แล้วก็มีรูปถ่ายนะครับ
เออ
ส่วนเงินค่าใช้จ่ายเนี่ย ขึ้นอยู่กับเราไปกี่วันครับผม
เออ
จะไปซิงเกิลหรือจะไป double อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ฮะ
เออ
ลองโทรไปถามสถานทูตอ่าลองโทรไปถามที่สถานทูตอีกทีหนึ่งครับ แต่ว่าทำเนี่ยทำตรงอาคารกาสเฮาส์ครับ
แล้วแล้วแล้วเอ่อเอกสารหลักฐานต้องเอาอะไรบ้าง
ก็มีรูปถ่ายนะครับวีซ่ารูปถ่ายสองนิ้ว
อืม
นะครับ น่าจะประมาณสักสองสองรูปนะครับ
ครับ
แล้วก็วีซ่า
พาสปอร์ต
อ่าโทษทีฮะพาสปอร์ตพาสปอร์ตแล้วก็รูปถ่ายแล้วก็
พาสปอร์ต
ใบแอปที่เตรียมไว้แล้วก็ถ้าถ้าคนอื่นจะให้ไปทำแทนนะฮะ
ฮะ
ต้องเป็นใบมอบอำนาจเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับภาษาไทยเขาไม่รับนะฮะ
โอ้อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
ครับผม
โอเคครับ
ครับสามารถโหลดในอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ
ได้ครับได้ครับอ่า
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์สบายดีนะครับ
ฮะสบายดีครับ
ครับติดตามอาจารย์มานานแล้วครับ
ได้ครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สงสัยจะเป็นไกด์นะฮะ application form นะฮะคือใบขอวีซ่าโหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับคุณสมศักดิ์สายห้าสมศักดิ์ครับสมศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เชิญครับ
เอ่อเมื่อวานอาจารย์เล่าที่ไปเที่ยวมาครับผมมองเห็นภาพเลยครับ
โอ้
ที่เอ่อท่านปู่พิสมะถูกลูกธนูยิงครับ
<laughs>
แต่ผมก็ไม่เคยอ่านหนังสือนะครับซีดีก็ไม่มีก็อาศัยฟังจากรายการนี่แหละครับ
โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้เห็นภาพแบบนึกแล้วเข้าตาเลยฟังไปแล้วโอ้โหแบบมันแบบมันได้อารมณ์จริงๆเลยครับ
อ้าว
เอ่ออาจารย์ครับขอเพลง มหากาพย์มหาภารตะสักนิดนึงได้ไหมครับไม่ได้ฟังนานแล้ว
โอ้ ไม่รู้ว่า
วันไหนก็ได้ครับถ้าวันไหนว่างๆครับขอบคุณมากครับ
อ่าโอเคโอเคโอเคได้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  ครับขอบพระคุณฮะโอ้อ้าว เพราะฉะนั้นแฟนมหาภารตะเนี่ย จะต้องไปดูที่ปราสาทบาปวนนะ เมื่อก่อนนี่ก็ดูเฉพาะปราสาทบายน มันจะมีซีนสงครามบนทุ่งกุรุเกษตรแต่อันนี้มันทำ work กว่านะไอ้ที่ปราสาทบาปวนนี่มัน เออมันทำแล้วมันได้อารมณ์นะ รูปเล็กกว่าแต่ว่ารายละเอียดดีนะฮะแล้วก็มี เอ่อเรียกว่าเป็นเรื่องเล่าหลายๆเรื่องจากมหากาพย์มหาภารตะจากเรื่องพระกฤษณะเนี่ยมีหลายตอนเลย นะก็ถ้ามีเวลาก็ถ้าใครไปเองก็บอกให้ไกด์เขาพาไปที่ปราสาทบาปวน แล้วก็ไปดูภาพสลัก ที่ ซุ้มประตู ที่พระระเบียงชั้นสอง ของปราสาทบาปวนนะอันนี้ผมฝากไว้นะเพราะว่ากว่าจะไปกับผมนี่ก็คงอีกนานนะ หลังจากกลับมาแล้วเนี่ยกว่าจะไปครั้งต่อไปเนี่ย ค่อนข้างนานนะ อาจจะนู่นอ่ะปลายปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะรอผมก็คงไม่ไหวคุณเจตสายสี่คุณเจตครับเจตฮะ
สวัสดีครับเอ่อผมเอกครับผม
ฮะเชิญฮะเชิญเชิญ
ครับอาจารย์ครับเอ่อผมจะไป อิตาลีประมาณเดือนหน้านะครับอาจารย์
โอ้โหมันไม่มันไม่มันไม่หนาวจัดหรือ
นั่นน่ะสิครับอาจารย์พอดีว่า
อิตาลีเดือนหน้านี่เดือนไหนเดือนมกรา
มกราครับ
ไปช่วงเดือนไปช่วงไหนล่ะกี่วันวันไหนต้นเดือนปลายเดือน
เราเรากลางเดือนครับอาจารย์
โอ้กำลังหนาวถึงกระดูกเลยคุณ
หนาวใช่ไหมครับได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกัน
เออคุณจะไปคุณจะไปเมืองไหนบ้างล่ะ
อะไรนะครับ
จะไปไหนบ้างอิตาลีอ่ะ
เออไปไปที่โรมครับกะว่าอยู่ที่โรมสักห้าวันครับอาจารย์
อืมอืมอืมอ้าวอ้าว
มีคำแนะนำไหมครับว่า
อืมห้าวันมีเที่ยวที่มีที่เที่ยวเยอะนะ
ครับ
จัดดีๆอย่างเอ่อเอาสักวันเอาสักวันหนึ่งนี่ก็ชุดที่เป็นโรมันฟอรัม
โคลิเซียม โรมันโฟรัมครับ
อ่าอันนี้ชุดหนึ่งเลยเดินเดินเยอะหน่อย ไอโคลิเซียมเนี่ยอยู่ในส่วนของโรมันฟอรัม
ครับผม อ๋อครับ
นะอันที่สองก็ถ้ามีเวลาก็แนะนำนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าทัวร์หรือเขาจะจัดให้ได้หรือเปล่า เขาเรียกว่าแคตตาคอม
ครับ แคตตาคอม
แคตตาคอมเป็นเป็นเป็นเมืองใต้ดิน
อืมครับ
อันนี้ทัวร์ทั่วไปไม่ได้พาไปหรอกนะเมืองใต้ดินอ่ามันสมัยพวกพวกคนคริสเตียนเขา
อ๋อ
ศาสนา คริสต์ยังไม่ได้เป็นศาสนาที่เป็นทางการในสมัยโรมันน่ะ อ่ามันจะมีข้างใต้ดิน
อ๋อครับ
<laughs> เป็นเมืองใต้ดิน
เมืองใต้ดินนะครับ
เออเมืองใต้ดินเรียกว่าแคตตาคอมลองถามเขาดูว่ามันเปิดให้ดูได้ไหมไปตรงไหนยังไง
ครับผมพอดีไปไปกันเองครับไปกับแฟนสองคน
อันที่สาม อ่าอันน่ะคุณก็เช็คข้อมูลดูนะ
ครับผม
อันที่สามก็วาติกัน
ครับ วาติกันโอเคอันนี้
วาติกันนี่ควรจะไปพิพิธภัณฑ์เขาด้วยนะ
ครับ
เอ่อต้องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ด้วยไม่ใช่ไปเฉพาะเอ่อวิหารเซนต์ปีเตอร์อะไรแค่นี้ไม่พอนะ
ครับครับ
วาติกันนี่ก็ต้องมีวันหนึ่งอ่ะคุณ
อ๋อ
แล้วมันมีปราสาทไอ้โทษมันมีพระราชวังที่อยู่นอกเมือง
ครับ
อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้อันนี้ก็น่าไป
ครับ
นะฮะแล้วก็ภายในเขตเมืองก็มีพวก จัตุรัสพวกอะไรที่ให้ดูเยอะเหมือนกัน อันนี้ต้องเปิดตำราดูเหมือนกันนะ
ครับผม อืมครับ
อันนี้ก็เรียกว่าหมดแล้วห้าวัน
ครับ
อืมอ้าว
พอดีใช่ไหม
ไปแค่โรมแค่นั้นใช่ไหม
ครับกะว่าอยู่แต่เอ่อย่านโรมครับไม่ไม่ออกไปเมืองอื่น
อืม อ่าไม่ออกไปเมืองอื่นก็เอา แม้แต่ไปถึงนั่นแล้วก็
ครับ
จะไม่แวะไปฟลอเรนซ์ซะหน่อยเหรอ
เออคงจะถ้าได้พอดีพรุ่งนี้สถานทูตนัดทำวีซ่า ไม่แน่ใจว่าจะจะได้ระยะเวลาจะของ multiple ครับ
อ๋อทัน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 ไม่ต้อง multiple หรอก
เหรอฮะ
อ่าเข้าซิงเกิลแล้วก็เที่ยวต่อได้
อ๋อครับ
อ่าในโอ้โหไหนไหนไปอิตาลีแล้วโถน่าจะแวะไปฟลอเรนซ์
เหรอฮะอาจารย์
เอ อโอ้โหไม่ไปฟลอเรนซ์นี่เสียของมากเลย
เหรอฮะ
เออเวนิสยังเฉยๆนะ
ครับผม
เออฟลอเรนซ์เนี่ยน่าจะไป
อืมครับ
น่าจะมีฟลอเรนซ์สักอาทิตย์หนึ่ง
โอ้โหครับ
เออห้าวันเนี่ยน่ะได้เลยแล้วไปจากอิตาลีจากโรมไปฟลอเรนซ์ก็ไม่ยากนะ
เหรอฮะ
เออจับรถไฟไปได้
อ๋อครับ
เออถ้าเราไปเองสองคนอย่างเงี้ยเราก็โอ้โหเดินแหลกลานได้
ครับ
สะดวก นะก็แนะนำว่าอย่างน้อยก็ควรจะเป็น โรม นะแล้วก็ฟลอเรนซ์
ครับ
นะเวนิสอาจจะ ไม่ไปก็ได้ แต่สองเมืองเนี่ยควรจะไป
ครับ ครับ
นะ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 
ทีนี้เอ่อมีมีมีผมอ่านมามีเจอว่า อิตาลีเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับ ลักเล็กขโมยน้อย
อ๋อก็ไอ้นี่มันที่ไหนก็ต้องระวังทั้งนั้นนะ
อ๋อไม่ได้เป็นพิเศษอะไรกว่าเมืองอื่นใช่ไหม
ไม่ได้เป็นพิเศษ <laughs> ใช่
ครับงั้นขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ขอบพระคุณครับ อ้าว สายอ๋ออย่างอ้าว คุณผู้ฟังที่จะโทรศัพท์มา สองสี่แปด หนึ่งหกห้าเจ็ดนะฮะ คุยกันต่อได้นะฮะ แหม ความจริงก็ถ้าเป็นแบบไปเที่ยวเองนี่ก็ควรจะค้นข้อมูลซะหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตก็พอได้อาศัยแหละถึงแม้ว่าจะไม่ถึงการเรียกว่า ใช้ได้ดีสักทีเดียวนะก็ควรจะซื้อ guidebook อะไรหน่อยนะก่อนไปถ้าจะเที่ยวเองต้องอ่านหน่อยนะไม่งั้นก็ ไม่งั้นมันก็กลวง นะได้ไม่คุ้มกับที่อุตส่าห์เสียเวลาไป คุณเอกสายสามคุณเอกครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เชิญครับ
เอ๊ะยังถามบางทีเนี่ยผมขับรถไปเนี่ยเห็นมันเขาเอาตามชาวบ้านนะเขาชอบเอาเก้าอี้มาตั้งหน้าบ้านตั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันมันเขาทำได้ไหมฮะตามหลักกฎหมายเลย
อะอะไรนะ
มันตามบางที่เขาชอบเอาเก้าอี้มาตั้งหน้าบ้านตั้งอะไรแล้วแบบว่าแค่ว่าที่สาธารณะผมคิดว่านะฮะ
ที่ไหนล่ะ
ทั่วทั่วไปฮะบางหลายหลายที่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ให้ไม่ให้จอดรถ
เอออย่างเงี้ยนะฮะผมว่าบางทีแบบมันไม่ไม่อะไรเงี้ยแบบ
อ๋อ
เขาทำได้ไหมฮะตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันที่ของเขาหรือเปล่าล่ะ
มันเป็นถนนนะฮะเป็นถนน
แล้วต้องดูว่าถนนถนนนั้นส่วนบุคคลไหม
ไม่น่าใช่ก็เป็นแบบทั่วไปไงที่ที่
โอ้ก็ก็ก็เขาไม่อยากให้คุณจอดก็อย่าไปจอด
เออ แต่ตามแล้วตามกฎหมายก็ทำได้
โอ้ไม่ต้องไปเอากฎหมงกฎหมายแล้ว
เหรอฮะ
เรื่องไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อ
อย่าไปหยุมหยิมเรื่องมาก
ถ้าถาม เออมันทั่วไปเลยนะโอ้โหเต็ม
ถ้าทั่วก็ทั่วเขาก็ไม่อยากให้เราจอดอ่ะ
อ๋อครับผมครับผม
ครับ
ไม่มีอะไรจะถามมาถามแค่นี้ครับ
ได้ครับขอบพระคุณฮะ
ครับ
คุณบีสายสี่คุณบีฮะบีฮะ
ครับ
ครับ
เอ่ออาจารย์วีระครับ
ครับ
อาจารย์ ไอ้ที่ปราสาทที่อาจารย์เคยไปที่เขมรเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดอาจารย์ที่ไปกับคุณดูนี่มันมีรูปเกี่ยวกับพวกไดโนเสาร์ด้วยเหรอฮะ
อ๋อปราสาทตาพรหม
ใช่ฮะใช่ฮะมันเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่าฮะหรือว่า
ไม่น่าใช่อ่ะ
ไม่น่าใช่
น่าจะเป็นกิ้งกือ
ไม่งั้นคนพันปีก่อน
น่าน่าน่าจะเป็นเอ่อกิ้งก่ากิ้งกืออะไรสักอย่างมากกว่า
อ๋อครับแล้วอีกเรื่องนึงฮะ อย่างเรื่องกรณีของเอ่อที่มีภาพเสกโตอะไรเงี้ยฮะเกี่ยวกับพวกยาเสพติดนะฮะ
ภาพอะไรนะ ภาพอะไรนะ
ภาพเกี่ยวกับ เอ่อ ดารานักร้องนะฮะที่
อ่า
ยาเสพติดนะฮะทำไมทางแกรมมี่เขาไม่ค่อยเอ่อเหมือนกับ เหมือนกับให้สังคมตัดสินแทน
อ้าวสังคมจะเป็นตัดสินอะไรล่ะ
ไม่รู้อะฮะ
อ้าว
ก็คือเขาพูดในทำนองว่าให้ให้สังคมตัดสินแต่ว่า
สัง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 คม อ๋อให้สังคมตัดสิน
เขาไม่ค่อยแสดงความรับผิดชอบจน เหมือนกับว่าทางตำรวจเนี่ยต้องบอกว่าต้องให้เรียกมาชี้แจง
โอ้อ้าวก็โอ้อ้าว
เองนะฮะพลเอกอดุลแสงสิงแก้วฮะ
โอ้อ้าวก็ก็ให้ก็เป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาว่าไปสิ
อ๋อ
เออ
คือเหมือนกับ <laughs> เหมือนกับ เอ๊ะจริงๆดารานะอย่างนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องกับของพวกนี้นี่มันน่าจะตัดหางปล่อยวัดไปเลย
โอ้อ้าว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 
ครับ ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ
อ่าอ่าใช่
ครับขอบคุณมากครับ
คุณภูริทัศน์สายห้าภูริทัศน์
อาจารย์สวัสดีครับ
เชิญครับ
ภูริที่อาจารย์เรียกกันแหละ
โอ้อ้าว
<laughs> หายไปนานครับ
โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
อาจารย์ผมจะเล่าความแค้นนิดหนึ่ง
ว่า
ตอนนั้นผมไปหอเอ็นพิซซ่า
อ๋อ
ไปเจอยิปซีสาวๆเลยแหละ
โอ้อ้าว
เอ่ออุ้มลูกมาสองคน
อ๋อ
เขาก็จะมาเดินข้างหน้าที ข้างหลังมาที
อ่า
เอ้ย ข้างหลังคนหนึ่งนะฮะ
อ่า อ่า
ทั้งหมดมีสามคน
อ๋อ
อุ้มเด็กมาเขาบอกว่า baby show baby show
อืมอืม
เสร็จแล้วก็คนแรกก็มาสะกิดข้างหน้า
อืม
เอ่อเพื่อนผมก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยยิปซีพวกนี้อันตราย
อืม
ก็เดินประกบกันสามคน
อืม
นะครับ ผมอยู่กลาง
อ่า
นะฮะ อีกคนหนึ่งอยู่ซ้ายอยู่ขวา ทีนี้มันก็ไปเอาคนซ้าย
อ่า
มันกระทบเข้ามาปุ๊บมันก็มาเบียดแล้วมันก็มาตบก้นเราทำอะไรแล้วหมด
อ่า
อ่าทุกอย่างเสร็จแล้วมันก็มาคำหาดู
อ่า
กระเป๋าแต่เราไม่รู้ไง
อ่า
เออเราไม่รู้แต่แต่ตอนนั้นไกด์เขาบอกว่าจะต้องแยกพาสปอร์ตไว้บนกระเป๋าหน้าอก
โอ้อ่า
อ่ากระเป๋าเสื้อ
อ่า
แยกตังไว้ด้วย
อ่า
บัตรเครดิตไว้ต่างหาก
อ่า
พาสปอร์ตว่าระวังดีๆ
อ่า
เออเราก็เรียบร้อยเราก็เตรียมกันหมดละ สะพายกล้องเดินไปสักสักพักหนึ่งก็มาเดินมันก็มาบอกว่า baby show baby show
อ๋อ
อ่าก็ให้เรียกดูว่าไม่รู้จะจะให้ดูเด็กหรือจะให้ดูอะไรเราก็ฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ
อืม
พอสักพักหนึ่งพอเราเดินไปเสร็จปุ๊บ เราก็ไล่มันไป
อืม
เพื่อนผมอีกคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูเตะมึงนะ
อืมอืม
โทษโทษทีนะอาจารย์
ครับ
เอ่อเดี๋ยวกูเตะมึงนะพอสักพักหนึ่งมันก็วิ่งไปแล้วมันก็หัวเราะกันวิ่งไป
อืม
พอเราเดินไปจนถึงจะถึงหอเอนละ
อืม
ปรากฏว่าเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ย บัตรเครดิตหาย
โอ้อ้าว
แล้วก็เงินหายไปประมาณสามสิบกว่ายูโร
โอ้อ้าว
ไอ้ที่แยกไว้นะฮะ
อ่า
แต่แล้วก็ต้องโทรจ้าละวันเลยยกไอ้ ยกเลิกบัตรเครดิต cancel อะไรเงี้ย
อืม
ให้ระวังยิปซีนะฮะ
อ่า
โดยเฉพาะเด็กๆหน้าใสๆพวกเนี้ย
อืม
ผมแค้นมันแค่นี้นะฮะอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบพระคุณ คุณน้องสายสามคุณน้องคุณน้องครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะ ขอรบกวนถามนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อฝากถามว่า ตกลงเบี้ยอะไรนะ เบี้ยผู้สูงอายุอะค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ก็คือห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยอะไรเนี่ย
ก็แล้วแต่อายุ
อ๋อ
พ่ออายุเท่าไหร่
พ่ออายุหกสิบแปด เอ้ยเจ็ดสิบแปดอะค่ะ
อ่ะ เจ็ดสิบแปดนี่ได้เจ็ดร้อย
ค่ะ แต่ว่ายังไม่ออกใช่ไหมคะ
ก็กำลังออกอยู่
อ๋อ เพราะว่า สองเดือนที่ผ่านมานี่คุณพ่อก็นึกว่าจะได้เจ็ดร้อยอะไร
อ๋อยัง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 ต้องงบประมาณปีปีปีใหม่
อ๋อยัง อ๋อ ต้องปีใหม่ไปแล้วใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับขอบพระคุณครับอ่า
ค่ะ
หมดเวลาเจ้าหน้าที่เขาทำมือบอกว่าให้พักอ่าดี พักสักครู่